สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า สำหรับมื้อนี้สิได้มาอัปเดตการปลูกอินทผลัมง่ายๆ โดยบ่ต้อง ขุดหลุมหรือว่าหมักปุ๋ยจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็มานำเสนอมาอัปเดต การปลูกอินทผลัม โดยบ่ต้องขุดหลุมเนาะจ้ะ คือต้นกล้านี่ก็คือเป็นต้นกล้า ของสายพันธุ์บาฮีเหลืองจ้า ทานผลสดจากแล็บ UAE จ้า ลงดินได้5 เดือนแล้วจ้า ลงดินได้5 เดือนแล้วจ้า นี่สายพันธุ์ บาฮีนะเยื่อเนาะจ้า ทานผลสดสีเหลือง ปลูกอินทผลัมโดยที่บ่ต้อง ขุดหลุมเนาะจ้ะ ก็คือเตรียมหลุม การเตรียมหลุมในการ ที่สิปลูกก็คือ ใส่อิโตไอจ้ะ มาเฮ็ดเป็นคอก มาทำเป็นคอกสี่เหลี่ยม สูงประมาณ70 เซนจ้ะ พอเสร็จแล้ว เป็นคอกสี่เหลี่ยม กว้าง2 เมตร ยาว2 เมตรค่ะ ความสูงของอิโตไอที่เลี้ยงขึ้น ก็ประมาณ70 เซนจ้ะ ที่รองก้นหลุมด้วยปูนขาวจ้ะ รองก้นหลุมไว้ด้วยปูนขาวแล้วก็ ตากหลุมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นก็ ปุ๋ยที่เราเตรียมไว้ที่ซิม มาปลูกอินทผลัมเนาะจ้ะก็ต้องเตรียม ปุ๋ยขี้งัว ข้างปีนะจ๊ะข้ามปีนะจ๊ะ แล้วก็ใบไม้เก่าปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยเก่าเนาะจ้ะ แล้วก็ดินในกล่องที่เราซื้อมาไว้ซื้อมาแล้วก็ตาก แดดไว้นั่นเลยจ้ะ ก็สิมีอีกจุลินทรีย์อีกจ้ะ ไว้เพื่อราดรดกล่องเวลาเราคลุกเคล้าจ้ะ ขั้นตอนนะคะ ก็นำหลังจากที่เรารองก้นหลุมแล้วเนาะจ้ะด้วยไอ้ปูนขาวก็สิใส่ขี้งัวจ้ะขี้งัว เทรอบแรกก็2 กระสอบ ตามไปด้วยใบไม้จ้ะใบไม้ก็ หลายอยู่จ้ะ ก็กะประมาณตามสัดส่วนเนาะ ดินสองไอ้ปุ๋ย2 กระสอบก็ ใบไม้ก็ประมาณ6 กระสอบหรือ8 กระสอบก็ได้จ้ะแล้วแต่เรามีหน่อยมีหลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยดินจ้ะ ดินมาขนมาใส่คลุกเข้าคลุกเข้า คลุกเข้าทั้งปุ๋ยแล้วก็ใบไม้แล้วก็ดินคลุกเข้า ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รดน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย พอหมาดๆพอ บ่ต้องแฉะนะจ๊ะ เฮ็ดหลายๆรอบเนาะจ้ะก็คือคลุกดินคลุก ใบไม้คลุกปุ๋ยคอก คลุกจนได้สูง สูงเท่ากับขอบ ที่โตไอที่เรา ก่อไว้นะจ๊ะ ตัวไอที่ก่อไว้ แล้วก็เตรียมหลุมที่สิปลูกอินทผลัมได้เลยจ้ะ เป็นขั้นตอนง่ายๆ แต่ก็ต้องมีเตรียมปุ๋ยคอกใบไม้แล้วก็ดินไว้ให้พร้อมนะจ๊ะ มาคลุกเข้า เข้ากันแล้วเขาก็มาเตรียมหลุมที่สิปลูกอินทผลัมเลยจ้ะ ขุดหลุมพอประมาณพอดีใหญ่กว่ากระถางที่เราเพาะชำต้นกล้านะจ๊ะ ขุดลงพอดีลึกกว่า กระถางหน่อยหนึ่งนิดนึงเพราะว่าต้องใส่ปุ๋ยละลายซ่ามาคลุกเข้า คลุกเข้าเพื่อสิเตรียมที่สิปลูกจ้ะ เสร็จแล้วหลังจากคลุกเข้าปุ๋ยเรียบร้อยก็ เอาอินทผลัมออกจากกระถางมาลงตั้งปลูกได้เลยจ้ะ ใส่ดินกบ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 กระกดขอบขอบขอบรอบต้นอินทผลัม หลังจากนั้นที่ลงอินทผลัมแล้วก็จะได้ขนดินมาเททับขนมาทับอีกรอบหนึ่งจ้ะ รอบหนึ่งหมายความว่า อยู่บนสุดค่ะอยู่ผิวหน้าดินเลยคือเป็นรอบสุดท้ายที่มากบใบไม้ปุ๋ยที่มันสิโผล่ขึ้นมาที่สิเห็น คือกบไว้กันบ่ให้ไก่หรือมันหยังมาเคียมาขวัดมาเคียนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ต้นกล้านี่ก็ เพาะชำมา ซื้อมาจากแลบ จากสวนนั่นแหละจ้ะสวนทางจังหวัดนนทบุรีพุ่นแหละ แล้วก็มาลงได้ดินลงดินได้5 เดือนแล้วจ้ะ นี่จ้ะมันสิมีพืชผักสวนครัวปลูก คุ้มดินไว้นะจ๊ะ ก่อนที่สิปลูก นี่คุ้มไว้ก่อนเพราะดินมันสิอาจสิแห้ง การหลังจากการปลูกเนาะจ้ะจากปลูกเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้เปียกให้แฉะทุกมื้อ เช้าแลงจ้ะทุกมื้อเลย เดือนแรก รดให้ ฉ่ำเลยชุ่มเลยจ้ะ ต้นไม้พวกนี้ก็หลังจาก หมดหน้าฝนก็ต้องถอนออกดึงออกให้หมด เพราะสิได้ ต้นอินทผลัมมันสิได้สะอาดสะอ้านตาเนาะจ้ะ ก็สิบ่มีด้วงมีหนอนมีแมลงมาเจาะมาแทะ นี่จ้ะ คือดินเนี่ยคือใส่ที่หลัง เป็นอิโตไอ ก่อขึ้นมา อิโตไอก่อขึ้นมาแล้วก็ใส่ดิน กับปุ๋ยคอกมาคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ ปลูกอินทผลัมเลยจ้ะ หลังจากที่ดินได้เดือนหนึ่งหรือ2 เดือน ดินแน่นแล้วเราก็ รื้ออีตัวไอออกจ้ะอีตัวไอออก แล้วก็มาเสริมดินข้างๆนี่จ้ะ เสริมดินข้างๆ เสริมดินข้างๆไป อาจจะหกแน่เนาะจ้ะ ปลูกไอ้ พืชผักสวนครัวไว้ กินไว้อยู่ในครัวเรือนจ้ะนี่จ้ะ เสริมดินออกมาจ้ะ ทางนี้ก็นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่ตัวไอกระสูงอยู่จ้ะนี่ที่อันนี้ขนออกนะจ๊ะ เพราะว่าเสริมดินออกมาอีกหลายจากต้นพักนะจ๊ะ จากต้นพักไอเนี้ย ใบบัวบกเสริมออกมาหลายจ้ะเนี่ยเสริมดินออกมาหลังจากหมดหน้าฝนแล้วก็ จะได้ดึงออกหมดจ้ะพี่น้องเพื่อนๆดึงออกหมดก็จังสะอาดตา ที่นี่ก็ใส่ดินมาเสริมอีก ใส่ปุ๋ยเสริมตลอดนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยเสริมตลอดจ้า ทุกเดือนเดือนละ1 กระสอบรอบๆจ้ะบริเวณขอบต้นอินทผลัมจ้ะ นี่จ้ะเพื่อน การปลูกอินทผลัมง่ายๆโดยที่บ่ต้องขุดหลุมจ้ะ เป็นคนใจฮ้อนเนาะจ้ะอยากปลูกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ก็เลยต้องนำมาปลูกแบบนี้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนแค่นี้เนาะจ้ะ ขอคำติชมจากเพื่อนๆหน่อยเด้อจ้าคำแนะนำแน่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ